สวัสดีจ้ะพี่น้อง เจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้ะ วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้ว นี่พามาทอดชนิดเส้นจ้ะ ชนิดเส้น อันนี้ของไก่ อันนี้ของกี่มื้อเซอของผักล้วนๆ อันนี้ไม่มีหมูมีไก่นะ เป็นผัก ของลูกชาย อันนี้ให้ทอดให้ลูกสาว ซื้อสำเร็จมาจากพี่น้อง ไม่ได้ใช้กินกับสลัดจ้ะพี่น้อง วันนี้พาทำอาหารฝรั่งจ้ะ พาดูทำอาหารฝรั่ง ไม่ได้พาทำพาทอด แบบง่ายๆจ้ะทุกคน ไม่ได้ทำเอง ดูใกล้ๆเลย กำลังต้มกระทบเฟิลยังไม่ค่อยเหลืองเลยทุกคน ระหว่างรอเราก็มาหั่นหัวหอมจะทำมันฝรั่งสลัดมันฝรั่งค่ะ ระหว่างรอเราก็หั่นหอมฝอยๆก็เฟิลสลัด มันฝรั่งสลัดกับแตงสลัดจ้ะ นี่เราก็หั่นหอมเสร็จแล้ว อันนี้ก็เหลืองๆแล้วจ้ะ เอากลับหน่อย เร่งไฟขึ้นอีก เมื่อกี้ไม่ได้เร่งไฟ ก็เลยไม่ค่อย เร่งไปก็แรงไปอีกนะ เหลืองๆ พี่น้องจ๋าเสร็จแล้ว ประมาณนี้ ได้ ข้างนี้ยังเหลืองเท่าไหร่ เล็ก ของผักอันนี้ สองชิ้น ของลูกชาย ลูกสาวก็กินไก่ อันนี้กินมื้อเซอร์ชนิดเส้น ผักล้วนๆ อันนี้สองชิ้นนี้ของพ่อลูก ให้เหลืองให้ดีก่อนเนาะ แค่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวทำกระทบเฟิ่นต่อ ประมาณนี้จ้ะ นี่จะพี่น้องจ๋า หั่นเสร็จแล้ว มันฝรั่งกระทบเฟิ่น เครื่องมันก็จะทำทอฟเฟิลสลัดกินกับชนิดเส้น เครื่องก็จะมีประมาณนี้จ้ะ จะใส่ผงไอ้นี่หน่อยผงซุปให้มันน้ำหอมแล้วก็มีเกลือพริกไทย น้ำส้มแล้วก็น้ำมันทุกคนแค่นี้แหละ กระทอฟเฟิลสลัดไม่มีอะไรมาก ผสมเลยเนาะทุกคน เกลือช้อนหนึ่ง ช้อนกับอีกนิดนึงเดี๋ยวไม่ ช้อนหนึ่ง พอใส่ผงซุปแล้วก็จะ ผงซุปเค็มพริกไทย เฟเฟอร์ หน่อยนึง ใส่ผงซุปหน่อยเพราะผง สลัดกระทอฟเฟิลไม่มีอันนี้ก็ใช้แทนได้ทุกคนใส่แค่ให้หอมๆนิดนึง เดี๋ยวเค็ม ใส่ น้ำส้มสลัด สัก2 ช้อน น้ำมัน พริกโอลิเวียเอย หน่อยนึง นี่ แค่นี้แหละทุกคน ก็มีไอ้นี่ก็ว่าจะผสมหน่อย แต่ยังดูก่อนบางทีก็จะไม่ใส่ แล้วคนแค่นี้แหละเครื่องมันมีไม่มาก กระทอฟเฟิลล้วนๆมันก็อร่อยแล้วทุกคน เป็นกระทอฟเฟิลสลัด ใส่ผงไอ้นี่หน่อยแรดิก กับพาปริกานี่ ไม่ใส่ก็ได้นะแต่ป้าเพนลองใส่ดู ปกติเขาก็ใส่แตงได้แต่ว่า ป้าเพนทำแตง ไม่ใส่เยอะเดี๋ยวสามีบ่น ปกติเขาไม่ใส่ <laughs> ทุกคน ลองดัดแปลงนะ อร่อยแล้วเดี๋ยวลงถ้วยก่อน ใส่ผงขาดหอมหน่อย นี่จ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ลืมใส่นี่ลงถ้วยเรียบร้อยลืมใส่หัวหอมชวีเพน <laughs> ทำแล้วก็เลยลืมเอาไปวางไว้ที่อื่น <laughs> หัวหอมซอยเลยลืมใส่ <laughs> อันนี้ก็จะทำ พริกไทย ทำต่อโกเก้สลัด แตงสลัด พริกไทย ลืมใส่แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรหรอก หอม อันนี้สลัดแตง ใส่ไอ้นี่ลงไปด้วย มันเหลือไง ไอ้โทมาเทศกับ พาปริกา 2-3 ท่อน หรือว่าเนี่ยพาปริกานี้ ใส่หน่อย ปกติก็ไม่ใส่หรอก <laughs> นี่ ใส่น้ำมัน โอลิเวเอย แค่นั้นแหละทุกคน ใส่เกลือลงไปแล้วหมักเกลือไว้ไอ้ สลัดแตงนี่หมักเกลือไว้เป็นชั่วโมงนะทุกคนให้น้ำมันออกเองน้ำเนี่ย ให้น้ำแตงมันออกเองหมักเกลือไว้ตั้งใส่ตู้เย็นไว้ หอมซอยใส่หมดเลยเหลือไว้ทำไม ไม่ใช่อะไรลูกสาวเขาไม่ค่อยชอบกินหัวหอมไง ก็จะไม่ใส่เยอะ แต่นี้ลืมใส่ใน Kartoffelsalat ก็เลยลงจะหมดเลยอ่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้ทุกคน สลัดแตงแล้วก็สลัดมันฝรั่ง Gurkensalat ถึง Kartoffelsalat mit Schnitzel essen นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ได้แล้วอาหารกลางวัน ก็จะประมาณนี้จ้ะ ชนิดเส้นกับ Kartoffelsalat จะกินคู่กันจ้ะทุกคน แล้วก็ Gurkensalat ประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ป้าเพนลาไปกับชนิดเส้น Kartoffelsalat Gurkensalat สลัดแตง สลัดมันฝรั่ง กับหมูทอดจ้ะ นี่ หมูทอดชนิดเส้นเขาเรียกทุกคน อะไร ลาไปแล้วจ้า ขอบคุณมากนะคะทุกคน Thank you very much, my friend. Bye bye, see you next time. สวัสดีจ้า